สวัสดีครับทุกคน สวัสดีฮะ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ มีเคสเคสหนึ่งนะครับ เล่าเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวต้องกินข้าวต่อ โอเคไหม มีเคสเคสหนึ่งนะครับ มาปรึกษานะครับ เรื่องของตัวเขาเองเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ อายุ 50 นะครับ อายุ 50 ส่วนสูง 155 น้ำหนัก 66 นะครับ มาปรึกษานะครับว่าเป็นโรคหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับ จะต้องออกกำลังกายอย่างไรนะครับ แล้วก็ต้องการลดหุ่นลดอะไรอย่างนี้ด้วยจะต้องออกกำลังกายอย่างไรนะครับผม ก็เรียกว่าอะไรมาปุ๊บก็เราก็คิดว่าแบบโอ้โหต้องจัดเต็มเลยนะผม คือมันเป็นเรื่องของโรคหัวกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนี่ยมันเป็นเรื่องของสมรรถภาพตัวหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า Cardio Respiratory Endurance ครับ เป็นสมรรถภาพของฝั่งฟิตเนสนะครับhealth related physical fitness ก็คือสมรรถภาพทางกายที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ เป็นฝั่ง health เนาะ โอเคนะครับ วิธีนะครับที่จะลดเนี่ยที่จะแก้ไขอาการนี้ได้เนี่ยมันไม่ได้หายในทันทีนะครับผม คือผมจะค่อยๆเล่าไปนะมันไม่ได้หายในทันทีนะครับ มันจะต้องนะครับใช้เวลานะผม พอมันเป็นชื่อขึ้นชื่อว่าโรคแล้วเนี่ย มันหายยากนะครับผม คือเรียกว่าอะไร กินยาก็เรียกว่าอะไรแค่บรรเทานะครับ ออกกำลังกายก็ไม่ใช่ว่าหายเลยในทันทีนะครับ คือมันจะต้องทำไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ออกกำลังกายเป็นสิ่งที่เราทำได้ด้วยตัวเราเองและไม่ต้องใช้ยาและเรียกว่าอะไรผลเสียน้อยนะครับเอฟเฟกน้อยนะครับเอฟเฟกในความหมายก็คือมันเหนื่อย มันจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีผลเสียกับร่างกายนะครับ มันเป็นวิธีธรรมชาตินะครับที่เราสามารถทำได้นะครับ ก็หลักๆนะครับ ในการแก้ไข <coughs> โรคนี้นะครับ แต่ขอเกริ่นก่อนว่าถ้าเกิดคุณมีญาติพี่น้องนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพจผมเหมือนเดิมนะครับ ยึดหลักเดิมนะครับ แชร์เฉพาะคนที่คุณคิดว่าอยากจะแชร์ให้ โอเคไหมผมคิดว่าคุณแชร์ได้ประมาณนั้นนะครับ ไม่ต้องรู้เยอะนะครับ ไม่ต้องกระจายไปเยอะนะครับ โอเค เอาแบบอยู่กันแคบๆ อยู่กันแค่นี้นะครับผม บอกเฉพาะคนที่คุณอยากที่จะบอกเขา บอกเฉพาะคนที่คุณอยากเรียกว่าอะไรหวังดีกับเขานะครับผม ดีกว่านะครับผม อันนี้คือวิธีที่ถูกต้อง แล้วก็จะเรียกว่าเร็วที่สุด ผมว่ามีเร็วกว่านี้ แต่เดี๋ยวจะค่อยๆพูดไปนะครับ วิธีแก้เนี่ยหลักๆนะครับ จะเป็นเรื่องของการ cardio ซะส่วนใหญ่นะครับ การ cardio นะ cardio มี 2 แบบนะครับ เคยคุยกันแล้วนะครับ เคยคุยแล้วว่า cardio แบบที่ 1 ก็คือ LISS นะครับ กับ HIIT นะครับ LISS ก็คือ low intensity steady state HIIT ก็คือ high intensity interval training นะครับ แต่เคสนี้นะครับ มีโรคประจำตัวแค่อย่างเดียวนะครับ ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะครับ แล้วก็ ไม่มีโรคเกี่ยวกับกระดูกและข้อนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะให้เรื่องของ LISS เป็นหลักนะครับ ก็สามารถที่จะเดินได้ สามารถที่จะเล่นกีฬาได้ปกตินะครับ LISS ก็คือ low intensity steady state ก็คือเป็นการออกกำลังกาย เป็นระยะเวลายาวนานแบบเบาๆถึงปานกลางนะครับ เป็นระยะเวลายาวนานออกไปเรื่อยๆนะครับ ออกแบบเดินวิ่งเล่นกีฬานะ ปั่นจักรยานไปเรื่อยว่ายน้ำอย่างนี้เนาะ ก็จะทำไปเรื่อยเป็นเวลา 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับ <coughs> ที่ผมบอกไปก็จะบอกไปประมาณนี้ รู้กันอยู่แล้วนะครับ 5 วันต่อสัปดาห์นะครับ 150 นาทีต่อสัปดาห์นะครับผมรู้กันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ ก็วันละชั่วโมง วันละประมาณเนี้ย ให้เขาไปทำนะครับผม คือผมแนะนำไป 2 เรื่องนะ ต้องบอกก่อนว่าผมแนะนำ cardio กับอาหารนะครับ เดี๋ยวพูด cardio ก่อนนะครับ เรื่องของการ cardio เนี่ยก็จะมี ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ความละเอียดของการ cardio เนี่ยผมก็เจาะลงลึกไปให้เรื่องของโซนนะครับ โซนของการออกกำลังกายนะครับผม เขาเรียกว่า เป็นโซนของ heart rate นะครับ ที่เป็นอยู่ในช่วง heart rate อยู่ในช่วงไหน แล้วก็เป็นเป้าหมายของอะไรนะครับผม ทุกคนน่าจะ search ตามได้นะ โซน cardio นะครับ cardio zone นะ cardio zone น่าจะขึ้นนะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะแป๊บนึง โอเค ขึ้นอยู่ เขียนแค่ว่า cardio zone นะ ทุกคนน่าจะ search ได้นะครับคำว่า cardio zone นะครับ ก็จะมี healthy zone fat burn zone anaerobic zone เอ้ย aerobic zone anaerobic zone แล้วก็ maximum exercise zone นะครับผม VO2 max zone นั่นแหละนะครับ <coughs> ก็โซนเหล่านี้หมายถึงอะไรนะครับ ในความเข้าใจ ต้องพูดกันก่อนว่า healthy zone เนี่ย ความหมายของ healthy zone คืออะไรนะครับ healthy zone น่ะคือ ความหมายคือ คนที่เป็น sedentary ผมจะพูดศัพท์ยากหน่อยนะ คนที่เป็น sedentary นะครับ แล้วต้องการที่จะมีสุขภาพดี ก็ ที่แบบเป็น sedentary ไม่ค่อยออกไปไหน ไม่ค่อยแบบว่า มี activity อ่ะก็ทำแบบนี้ทำเดินทำใน healthy zone ครับ ถ้าคุณทำ healthy zone ได้ก็คือ maintenance ก็คือไม่ได้ลดไม่ต้องฉันไม่ได้ต้องการจะลดไขมัน ฉันแค่แบบว่าเดินเพื่อให้มันมีการขยับเดินเพื่อให้มันมี เรียกว่ามีการขยับไม่อยู่นิ่งๆ ไม่อยู่เฉยๆ ไม่ เผาผลาญไขมันนิดหน่อยนะครับผม 2 fat burn fat burn zone เนี่ยเป็นโซนที่เรียกว่าเผาผลาญไขมัน ได้จะได้มากที่สุดไหม ก็เผาผลาญไขมัน ได้เรียกว่าเยอะ แต่ก็ยังไม่เยอะมากนะผมโอเค แต่ว่าเป็นโซนที่ค่อนข้างที่เผาผลาญไขมันได้เยอะพอสมควรนะ ก็แต่ยังไม่สุดนะ มันมีสุดกว่านี้นะครับ หรือ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับ ประมาณนี้ก็ fat burn zone ก็เป็นโซนที่เผาผลาญไขมันได้เยอะนั่นแหละนะครับผม ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ ออกกำลังกายจะอยู่ที่เมื่อกี้ผมลืมบอก healthy zone เนี่ยจะอยู่ที่ 50-60% ของ heart rate max heart rate max คิดยังไงนะครับ 220 ลบอายุนะครับ อายุคุณเท่าไหร่นะครับ เอา heart rate max เอา 220 ลบนะครับ จะได้เป็น heart rate max ออกมา พอได้ heart rate max ออกมาปุ๊บ เราก็เอาไปทำอะไร เอาไปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์เหล่านี้ก็คือ healthy zone จะอยู่ที่ 50-60% นะครับ ให้ผมแนะนำก็คือให้คุณคิดอยู่ใน 55% นะครับ 55% ของ heart rate max นะครับ ก็คือเอามาคูณนั่นแหละ เอามาคูณแล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาว่าอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือ นั่นคืออัตราการเต้นของหัวใจของคุณที่คุณต้องออกกำลังกายในขณะออกกำลังกายของคุณให้อยู่ในระยะประมาณนั้น ให้อยู่ใน range ประมาณนั้นนะครับผม ต่อไปเป็น fat burn ครับ fat burn จะอยู่ที่ 65% นะครับผมของ heart rate max นะ 65% ของ heart rate max นะครับ ก็เหมือนเดิมเอาไปคูณนะครับโซนที่ 3 นะครับ aerobic zone โซนนี้เป็นโซนที่เรียกว่าค่อนข้าง advance ขึ้นมานิดนึงครับ แต่คนทั่วไปก็ยังสามารถเข้าถึงได้ แต่ว่าไม่ใช่ beginner ที่สามารถเข้าถึงได้นะครับ คือต้องขยับต้องเก่งขึ้นมานิดนึงนะครับในการขยับนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คเสียงตัวเองแป๊บหนึ่ง ผมรู้สึกว่า เอ๊ะ เสียงตัวเองมันไม่มีหรือเปล่า แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อ่ะ นั่นแหละ ก็คือเมื่อกี้ติดไว้ที่ healthy zone นะ ใน 55% โอเค ได้ยิน เมื่อกี้อะไรนะ anaerobic zone ใช่ไหม ต่อไป anaerobic zone เนี่ยจะเป็นโซนที่เรียกว่าเผาผลาญไขมันได้ เยอะ เยอะที่สุดเลยก็ว่าได้ เยอะใกล้เคียงกับ fat burn เยอะ aerobic zone เผาผลาญไขมันได้ใกล้เคียงกับ fat burn แต่ยากกว่า ยากกว่านะ เพราะว่าอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยมันจะต้องสูงขึ้นมาอีกเป็น 75%ของ heart rate max นะครับ ก็คือ 70-80%นั่นแหละ ให้คิดเป็น 75 นะครับ ก็ จะต้อง หนักขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ สำหรับ Fat Burn ก็ต้องหนักกว่า Healthy นะครับ Aerobic ก็ต้องหนักกว่า Fat Burn นะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคนทั่วไปนะครับแนะนำแค่นี้นะครับ3โซน3โซนที่คิดว่าถ้าทำถึงได้ก็ เพียงพอแล้วต่อการเผาผลาญไขมันนะครับ Anaerobic Zone ช่วยอะไรนะครับผม ทวนอีกทีนึงนะ Healthy Zone เนี่ยเพื่อสุขภาพนะครับสำหรับคนที่ผอมอยู่แล้วหรือว่าไม่ต้องการฉันไม่ต้องการอะไรเท่าไหร่ฉันก็เดินธรรมดาหรือว่าสำหรับ beginner เริ่มต้นที่แบบยังวิ่งไม่ไหวนะครับก็อยู่ที่ healthy zone fat burn นะครับขยับขึ้นมาได้นะครับสำหรับคนที่เก่งขึ้นมาหน่อยแล้วหรือสำหรับคนที่ต้องการที่จะลดไขมันโซนนี้เหมาะสมค่อนข้างเหมาะสมพอสมควรนะครับ ถ้าอยากที่จะไปมากกว่านี้ถ้าอยากที่จะ เก่งกว่านี้ถ้าอยากที่จะ burn ไขมันได้มากกว่าหรือว่าได้ของแถมมาด้วยก็ขยับขึ้นไปอีกโซนหนึ่งก็คือ 75% ของ Heart Rate Max ก็คือเป็น Aerobic Zone นะครับ Aerobic Zone เนี่ยเป็นโซนที่ผมคิดว่าดีที่สุด ในแง่ของ คนที่ต้องการที่จะเพิ่มสมรรถภาพด้าน Cardio Respiratory Endurance ก็คือความอดทนของระบบหัวใจไหลเวียนเลือดก็คือตรงกับตัวของเคสนี้เลยนะครับเคสนี้คือ คุณต้องเข้าใจตัวโรคก่อนนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนี่ย ผมคิดว่านะผมยังไม่ได้อ่านในเน็ตนะแต่เขาที่เขาเฉลยผมที่เขาบอกผมก็คือผมเรียกว่าเฉลยนะ คือจริงๆเราต้องเดาเขาให้ได้ว่าไอ้โรคเนี้ยมันต้องออกกำลังกายยังไงมันจริงๆมันเป็นยังไงจริงๆเราต้องรู้นะแต่เนี้ยชีวิตจริงอ่ะเขาเฉลยเราเลยนึกออกปะคือเขาเข้าใจโลกของตัวเองอยู่แล้วเขาก็เอามาอธิบายเราให้เราเข้าใจ ชีวิตจริงมันไม่ต้องเหมือนในข้อสอบเว้ยที่เราต้องแบบว่าเฮ้ยเขาเป็นโรคนี้ เขาเป็นโรคนี้เอ้ยมันเป็นโรคนี้ธรรมชาติของโลกมันเป็นยังไงวะ แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรพยาธิสภาพเหรอพยาธิสภาพของโลกมันเป็นยังไงวะ มันจะต้องเป็นยังไงมันจะต้อง นะเห็นไหมพอของจริงปุ๊บเขาเฉลยเรา มันก็ง่ายขึ้นไงละงานเราก็ง่ายขึ้นที่จะบอกเขาได้แต่หน้าที่ของเราคือเราต้องรู้ว่ามัน จะแก้ยังไงไอ้แบบเนี้ย เขาบอกผมงี้ เลือดอ่ะมันไม่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ มันไปเลี้ยงกล้ามเนื้อไม่เพียงพอแล้วมันหมดมันไม่มีแรงที่จะยกแขนยกขา แล้วมันยังไงรู้ไหมแล้วเวลาแบบมีการเดินหรือว่ามีการออกกำลังกายหนักๆมากๆเงี้ยเขา เจ็บ เขารู้สึกเจ็บจี๊ดเรียกว่าเจ็บแน่นๆ ที่อกอ่ะ แน่นแน่นหน้าอกอ่ะว่าง่ายๆแน่นแบบอื้ออื้ออย่างเงี้ยเหมือนเป็นโรคหัวใจเหมือน heart attack อ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ คือเขาบอกผมแบบนี้นะ ที่เขาเล่าให้ผมฟังผมว่าผมก็นั่งคิด ขาดเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อไม่พอ แล้วเขาบอกผมว่าเฮ้ยอย่างนี้มันบางคนคิดว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องของตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยคอเลสเตอรอลมันเยอะหรือเปล่าอย่างเงี้ยผมก็ถามเขาเขาบอกว่าไม่คอเลสเตอรอลพี่ปกติ คอเลสเตอรอลพี่ปกติคอเลสเตอรอลปกตินะ ฟังให้ดีนะแต่เขาชอบกิน กุ้งอ่ะ หอยปูคือเขาชอบกินอาหารทะเลชอบกินซีฟู้ดแล้วก็ชอบกินหมูกระทะจัดเต็มหมูมันๆจัดเต็มอย่างเงี้ยคือเขาชอบกินนะแต่ว่าคอเลสเตอรอลเขาปกติก็ปกติอ่ะปกติก็ปกตินะแต่มันมีสิทธิ์เป็นไปได้อย่างคนเนี้ยเคสเนี้ย คอเลสเตอรอลปกตินะแต่ เป็นหัวใจขาดเลือดก็คือมันเลือดมันไปเลี้ยงไม่พอ มันส่งไปไม่พอใจผมที่ใจผมคิดนะผมรู้สึกว่าสมรรถภาพหัวใจอ่ะไม่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะบีบเลือด ให้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้คือมันบีบเบาอะว่าง่ายๆบีบอาจจะบีบไม่ถึงหรืออาจจะบีบน้อยบีบไม่ถึงอะประมาณนั้นอะบีบทีนึงปุ๊บมันไม่ถึงอะมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาอะ อะไรนะเขาอะ ไม่สามารถที่จะใช้กล้ามเนื้อนั้นได้เพราะว่าหัวใจอะส่งเลือดไปเลี้ยงไม่ได้คุณรู้ไหมว่ากล้ามเนื้อ มันต้องมีเลือดไปเลี้ยงนะใครไม่รู้มั้ง ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะมันจะต้องใช้เลือดนะกล้ามเนื้อเนี่ยใช้ ATP ใช้เลือด ใช้หลายอย่างนะ กล้ามเนื้อนะ
คุณคิดอยู่ใน55ใช้หลายอย่างนะ
หัวใจอาจจะบกพร่องอ๋อหัวใจบกพร่องใช่ไหมทำไมผมไม่เห็น
กล้ามเนื้อนะ คุณ
ทำไมผมไม่เห็นคอมเมนต์
ใน 55 หัวใจอาจจะบกพร่อง
ทำไม
อ๋อ พร่องใช่ไหมทำไมผมไม่เห็น ผม
ผมไม่เห็นคอมเมนต์ในนี้โอเคต่อนะ ก็นั่นแหละครับ เป็นเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจนะครับที่ผมว่า แบบบีบ มันอ่อนนะกล้ามเนื้อหัวใจมันอ่อนเกินไปที่มันจะบีบเลือดออกไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายได้ก็เป็นเรื่องของสมรรถภาพด้านนี้นะครับแล้วเราก็ต้องหน้าที่ของเราคือทำอะไรครับทำอะไรฮะ train กล้ามเนื้อหัวใจครับ train cardio respiratory endurance ครับคือเพิ่มสมรรถภาพด้านนี้ขึ้นมา เพิ่มสมรรถภาพด้านนี้ขึ้นมาเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันเก่งมากพอที่จะบีบเลือดเนี่ยออกไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายได้ไม่ให้เป็นหัวใจขาดเลือดได้นะครับผม มันจะ ก็คือ เราก็ ทำไงตาย มันก็ต้องค่อยๆค่อยๆเริ่มเพราะว่าเขาไม่มีพื้นฐาน basic ออกกำลังกายเลยเขาเป็น sedentary นะครับเขาแบบ นั่งเฉยๆอ่ะงานเขาเป็น sedentary แต่ผมไม่ได้ถามงานเขานะว่าทำงานอะไรนะผมลืมถามนะครับ ผมก็แนะนำเรื่องของอาหารไปอาหารเขาบอกว่าเขาชอบกินนู่นนี่นั่นผมก็คิด BMR ให้คิด TDEE ให้ก็ให้ไปอันนี้แบบพูดแบบเร็วๆนะพูดแบบเร็วๆแล้วก็ให้เรื่องของ RPE ไป Rating of Perceived Exertion นะครับผมก็คือดัชนีความเหนื่อยนะครับในเรื่องของการ cardio ก็ให้ไปนะครับผมในกรณีที่เราไม่มีSmart Watch นะครับ เข้าใจปะ นั่นแหละ ไม่แปลนะไม่แปลเพราะว่าบางทีแบบ มันต้องแปลยาวอ่ะถ้าไม่เข้าใจก็ถามได้ใครไม่เข้าใจถามได้ ว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะอธิบายให้เพราะว่าบางทีแบบอยากจะไปให้มันเร็วๆอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องกินข้าวกินเวอีกโอเคไหม ทีนี้ เราก็อธิบายเหล่านี้ให้เขาไปเขาบอกว่าโหพี่เพิ่งรู้เลยเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกเขาบอกว่าเลยรู้ป่ะเขาบอกว่า เนี่ยสมมุติว่าพี่กิน เป็นกินวันหนึ่งต้องกินพันแคลอ่ะถ้าพี่กินเหลือ500อย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันก็จะช่วยของการออกกำลังกายด้วยใช่ไหมเขาถามเราอย่างนี้นะเราก็แบบผมก็ถามว่าอ๋ออันนี้ตัวเลขสมมุติใช่ไหมครับเพราะว่าคนบ้าอะไรมันกินพันแคลวันมันไม่มีอ่ะมันต้องเป็นคนแคะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือผู้หญิงมันก็ไม่กินพันแคลอ่ะต่อวันยังไงมันก็ไม่ได้อ่ะถูกป่ะมันต้องเป็นคนที่เตี้ยมากๆหรือว่าเด็กเงี้ยมันเป็นไปได้อยู่แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่50เนี่ยมันไม่ได้อ่ะยังไงยังไงก็ไม่ได้เราก็ถามเขาว่าอันนี้ตัวเลขสมมุติใช่ไหมเขาบอกใช่ครับจะคุยไปคุยมาเว้ย คุยไปคุยมาใช่ไหมเขาบอกว่า กินพันแคลต่อวันเนี่ยจริงๆอ่ะคือพันแคลเนี่ยมันเป็นตัวเลขสมมุติที่ สิ่งที่พี่ต้องกินจริงๆเนี่ย เราก็คิด BMI ให้เขาเราก็บอกเขาไปว่า พี่ต้องกินมากกว่า 1,200 ครับ ฮะ มากกว่าเหรอ มากกว่าไม่ใช่น้อยกว่าเหรอมากกว่าใช่ไหม มากกว่าใช่ไหมอย่างเงี้ยผมก็บอกว่า ครับพี่ได้ยินไม่ผิดหรอกมันไม่ได้บอกนะบอกครับพี่ได้ยินไม่ผิดหรอก อันเนี้ยมันจะต้องมากกว่าเพราะว่ามันเป็น ค่าการเผาผลาญพลังงานพื้นฐานในแต่ละวันถูกไหมBMR มันคือ Basal Metabolic Rate นะครับเป็นค่าการเผาผลาญพลังงานพื้นฐานในแต่ละวัน ที่เราต้องใช้ต้องกินต้องใช้คิดว่าแบบตาเนี่ยเวลากระพริบเนี่ยใช้แคลอรี่ไหม สมองเนี่ยเวลาคิดเนี่ยใช้แคลอรี่ไหม ปากเนี่ยเวลาพูดเนี่ยใช้แคลอรี่ไหม นิ้วเวลาเรากระดิกใช้แคลอรี่ไหม หายใจเนี่ยคิดว่าใช้ไหม ใช้หมดนะ ใช้หมดนะครับ เรา เรียกว่าอะไรเราจะแบบคิดว่ามันไม่ใช้อย่างเงี้ยเราคิดว่ากินน้อยกินน้อยแต่มันไม่ได้นะครับคือมันต้องกินเยอะกว่านะครับเยอะกว่าเพื่อดำรงชีวิตในแต่ละวันในความหมายของ BMR คือตั้งแต่เรานอนนะครับนอนบนที่นอนเงี้ยแล้วลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วเราหลับไปอันเนี้ยคือ BMR โอเคไหมไม่ต้องขยับนะห้ามขยับนะขยับคือไม่ใช่ BMR แล้วเป็น TDEE ห้ามขยับ แล้วต้องเป็นแบบนี้นะครับมันจะต้องเป็นแบบนี้โอเคไหมอันนี้คือ BMR แล้วเขาบอกโอเคนี่พี่เพิ่งได้ความรู้ใหม่เลยนะ ความรู้ใหม่โอเคครับ ความรู้ใหม่เห็นไหมว่ามีคนอีกมากมายนะครับที่ไม่รู้วิธีนะครับ ไม่รู้วิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้องไม่รู้วิธีการกินที่ถูกต้อง ไม่รู้วิธีการดูแลสุขภาพที่ถูกต้อง แล้วเขานะครับ สุดท้ายเห็นไหมครับ คุณก็ต้องเดินเข้ามาหาเทรนเนอร์หรือว่าอาจเป็นผมนะครับที่ คนที่จะต้องแนะนำนะครับบอกแล้วว่าสุขภาพมันเป็นหนึ่ง นะครับใน element นะเรียกว่าองค์ประกอบของชีวิตนะครับการงานการเงินสังคมความรักสุขภาพครอบครัวอย่างเงี้ยคือมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญ ที่เรียกว่าก็เกือบจะที่สุดเลยแหละนะมันไม่มีใครขาดได้อะเรื่องสุขภาพนะยังไงอะถ้าเกิดคุณอะอยากที่จะมีชีวิตที่ดีอะยังไงคุณต้องศึกษายังไงคุณเลี่ยงไม่ได้อย่างน้อยมีไว้อะดีกว่าไม่มีหมายถึงว่าความรู้หรือว่าเรา ทำไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วมันก็ต้องทำอะไรมันเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของชีวิตนะชีวิตเลยนะคือตื่นขึ้นมาเนี่ยคุณก็ต้อง มันมีมันอะถ้าคุณไม่มีมันอะสุขภาพของคุณก็จะแย่แน่นอนคุณจะกลายเป็นติดเตียงคุณจะกลายเป็นแบบว่าเดินเหินไม่สะดวกนะครับผมหรือว่ามีโรคประจำตัวอย่างเงี้ยแล้วก็จะเจ็บปวดอย่างเงี้ย มันแบบมันทรมานนะเว้ยจริงป่ะมันทรมานมากเลยนะ ในการกับการที่แบบ มีสุขภาพไม่มีเราอยู่กับคนที่รักได้เรามีเงินแต่เราใช้ไม่ได้เราออกไปใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยเราซื้อความสุขไม่ได้โอเคเงินมาซื้อความสุขได้แต่สุขภาพก็ทำให้เรามีความสุขได้เหมือนกันสุขภาพ มีสุขภาพดีเพื่อที่เราจะต้องไปใช้เงิน เอาใช้เงินไปซื้อความสุขอีกทีหนึ่งโอเคไหม มันเป็นจุดเริ่มต้นเลยแหละจริงมันเป็นสิ่งที่เรามีมาตั้งแต่เกิดแต่ว่าคนอ่ะไม่เห็นความสำคัญของมันบางคนแบบไม่ได้เห็นมันจริงๆจริงๆแท้จริงแล้วมันคืออะไรจริงๆเนี่ยเห็นไหมว่าเคสเนี้ย เขาอ่ะต้องเพิ่มนะแต่ผมยังไม่ให้เขาทำแอโรบิกโซนหรอก ผมอาจจะให้เขาทำ healthy ถึง fat burn ก่อนถ้าเกิดถึง fat burn แล้วเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยว3คือเนี่ยพี่กลับไปทำนี้ก่อนเนี่ยที่ผมให้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันก็เยอะแล้วนะ เขาบอกว่า พี่ก็คิดว่างั้นแหละพี่ว่าเนี่ยกินหมูไก่ กุ้งไอหมูไก่ปลาอย่างเงี้ยให้ได้ก่อนเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวกลับมาบอกอีกทีนึง เดี๋ยวพี่จะกลับมาบอกมาปรึกษาอีกทีนึงเขาก็บอกว่า แล้วผมก็บอกว่าพี่เอาความรู้อีกไหมเขาบอกว่า โอ้ยเอามาเลยเอามาเลย เอามาเลยเอามาเลย ขอความรู้มาเลยเยอะๆเลยอย่างเงี้ยคือประมาณว่าจะมาขอความรู้มาดูดความรู้อะไรเงี้ยผมก็บอกเอาไปเลยครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันไม่มีใคร มันทำไม่ได้ทุกคนหรอกในความหมายคือมันยาก อันนี้มันเป็นทฤษฎีที่ถูกต้อง เป็นทฤษฎีที่ควรทำเลยแหละ แต่มันทำไม่ได้ทุกคนหรอกสุดท้ายแล้ว ผมก็บอกอย่างเงี้ย แล้วก็ ผมอะแล้วโปรแกรมอะมันเป็นแค่โปรแกรม beginner ซึ่งที่ตรงจุดจริงๆคืออะไร ในความหมายคือเขาต้องเพิ่ม cardio respiratory endurance ใช่ไหม เขาต้องทำอะไร เขาต้องออกกำลังกาย cardio ให้อยู่ใน aerobic zone ครับ ถึงจะเพิ่ม ถ้าคุณอยู่ใน healthy zone อยู่ใน fat burn ไม่เพิ่มครับ บอกเลย พูดกันตรงๆเลยนะ ไม่เพิ่ม คุณจะต้องอยู่ใน aerobic zone หรือมากกว่า แต่มากกว่านี่ก็หนักแหละ เอา aerobic zone เนี่ย ก็ค่อนข้างยากแหละ ผมว่า aerobic zone เนี่ยโอเคเลย โอเคเลย แล้วพออีกทีหนึ่งก็ไปขยับไป HIIT เลย ผมว่าโอเคแหละ ไอข้างบนที่เป็น anaerobic threshold กับ VO2 max zone อ่ะ อย่าไปสนใจ อันนั้นอ่ะมันไปขยับไปอีกขั้นแล้ว เป็นพวกนักกีฬาเป็นพวกอะไรฝึกอย่างนี้แหละ มันเป็นเฉพาะทางแหละสำหรับคนทั่วไป aerobic zone เพียงพอสำหรับการลดไขมันหนึ่งสำหรับการเพิ่มสมรรถภาพ ที่เกี่ยวข้องกับ cardio respiratory endurance 2 เหมาะสม บอกเลยว่าเหมาะสมมาก แล้วผมชอบโซนนี้ที่สุด เป็นโซนที่ผมคิดว่าดีที่สุด แล้วก็ทำได้จริงที่สุด ในทุกโซน บางคนจะไปติดอยู่ที่ fat burn อ่ะ เข้าใจปะส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่จะไปติดอยู่ที่ fat burn อ่ะ ผมว่าขยับมา aerobic zone aerobic zone นี่คือเยี่ยม คือทำได้คือดี คือเจ๋ง แล้วมันจะเพิ่มไปเรื่อยนะเว้ยนึกออกปะเราเพิ่มเรา aerobic zone ใช่ไหม ถ้าคุณออกกำลังกายไปเรื่อยอัตราการเต้นหัวใจคุณอ่ะแม่งจะลดลง เข้าใจปะ เข้าใจความหมายปะ คือ เวลาเราออกกำลังกายเราก็จะเก่งขึ้นใช่ไหมเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วทีเนี้ยคุณก็จะเหนื่อยยากขึ้น ความเหนื่อยเนี่ยมันขึ้นกับ heart rate ด้วยแหละ ถ้า heart rate ยิ่งเยอะคุณก็ยิ่งเหนื่อยถูกว่ามันจะรู้สึกว่าหนักถูกไหมแล้วคุณทำไปเรื่อย มันจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆใช่ปะ heart rate คุณแม่งจะต่ำลงเว้ยต่ำลง แล้วคุณมาทำแบบเดิมนะ heart rate แม่งจะต่ำต่ำต่ำแล้วไอ aerobic zone ที่ว่าแม่งจะไม่ถึงละมันจะต่ำลงมา fat burn ต่ำลงมา healthy zone แล้วทำยังไงทำยังไงอ่ะอย่างนี้ทำยังไง ก็ขยับโปรแกรมดิให้มันยากขึ้นเห็นปะคือเหมือนเราเก่งขึ้นแล้วก็โปรแกรมเราก็ต้องตามขึ้นมานึกออกปะมาให้มันอยู่ fat ให้มันอยู่ใน aerobic zone ไม่งั้นไม่ ก็ขยับลงขยับลงขยับลง แล้วถ้าคุณทำแบบเดิมตลอดมันก็อยู่ที่เดิมอ่ะนึกออกปะ เห็นไหม สุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็ต้องกลับมาหาผมถูกป่ะแล้วก็มาถามว่าอ่ะได้ขนาดนี้แล้วทำอย่างไรต่อเห็นไหม มันไม่ได้แบบว่าทีเดียวแล้วหมดมันพูดบอกไปทีเดียวมันไม่หมดอยู่แล้วเว้ยจริงๆจริงๆอันนี้พูดกันตามตรงเลยยังไงคุณอ่ะก็ต้องกลับมาปรึกษาผมครั้งต่อไปครั้งต่อไปครั้งต่อไปเลยเพื่อให้มันเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าคุณจะรู้ได้ไงว่าคุณจะเก่งขึ้นได้ยังไงถ้าคุณไม่มีทฤษฎีพวกนี้ จริงไหมคุณก็ต้องรู้ทฤษฎีพวกนี้ก่อน คุณถึงจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆได้ถูกปะล่ะ เห็นไหม มันบอกครั้งเดียวมันไม่หมดหรอกยังไงคุณก็ต้องอยู่ healthy ก่อน fat burn ก่อนแล้วคุณพอเก่งแล้วคุณก็ค่อยมาปรึกษาผมให้ขึ้นไปขยับไป aerobic zone ทำไงถึงจะขึ้นไป aerobic zone ได้แล้วก็มาดูกันว่าคุณทำอะไรได้ทำอะไรได้บ้างถึงตอนนั้นคุณทำอะไรได้บ้างแล้ววิ่งได้ไหมกระโดดได้ไหมอะไรเงี้ย เนี่ยประมาณนี้เห็นไหม โหอยู่ดีจบเฉยโอเค ตามนี้เลยนะมีคำถามไหมครับมาเลย ถ้าไม่มีเดี๋ยวไปแล้ว อันเนี้ยบอกแล้วว่า คลิปเนี้ย เรียกว่าไลฟ์นี้แล้วกันไลฟ์เนี้ย จะบอกว่ามีประโยชน์ไหม ก็แล้วแต่คนเชื่อนะบางคนก็ไม่เชื่อผมก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วแต่นะครับ เป็นทฤษฎีที่พิสูจน์มาแล้ว ว่าทำได้จริง เป็นทฤษฎีที่อยู่ในหนังสือคุณก็ไปเปิดได้เลยสิ่งที่ผมพูดอ่ะมันมีอยู่ในเน็ตนะครับเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมันเยอะแยะมากมายนะครับผม RPE Rating of Perceived Exertion HIIT High Intensity Interval Training BMR Basal Metabolic Rate คืออะไรเปิดได้หมด TDEE Total Daily Energy Expenditure นะครับ ไม่เห็นจะยากเลยPhysical Fitness Cardio Respiratory Endurance อยู่ตัวไหนนะครับมี 5 อัน Muscle Strength Muscle Endurance Flexibility Body Composition Cardio Respiratory Endurance มี 5 ตัวเห็นไหม แม่นปะ เปิดได้มันจริงไม่จริงมันโอ้โหวิทยาศาสตร์เนาะชอบ Google ใช่ไหมเปิดเอาเลยมาฟังเนี่ยแล้วก็ไปเปิดเอาศึกษาเพิ่ม แล้วก็เราก็เข้าใจมันเรียนรู้มันแล้วก็ปรับใช้เราปรับใช้กับตัวเราเองใช่ไหมแค่เนี้ยมันยากเหรอ มีปัญหาก็ทักมาดิ ตอบอยู่แล้วโอเค นะครับ สำหรับไลฟ์นี้ไปแบบเร็วๆไม่มีใครถามโอเคสำหรับไลฟ์นี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์ถัดไปนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ